บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวและคือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจคนฆ่าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืนเอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืนก็กรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงมีอาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฟ้าเพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้าเพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้ายฮ่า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  เป็นปีจอคืนเดือนเจ็ดพระเด็จศึกในหัวใจส่วนลึกถึงต้องตายไม่เสียใจ เกิดมาสู้สมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแม้รักษาไว้ไม่ได้แผ่นดินไทยหนนี้ อีก8 เดือนต่อมายิ่งน่าเศร้าพอหมดสิ้นลมหนาวไทยต้องเสียกรุงศรีอยุธยาอันเป็นราชธานีในการศึกครั้งนี้มีอุทาหรณ์สอนใจ
เบส ภาพของเราที่ ตัว
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน
ลอยเหนือ นี่
12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
Kaiju Bait อีกแล้ว ตัวนี้สวยงาม หยุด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  เบาๆ ติดเต็มครับทะลุข้างแก้ม สวยนะ
โอเค
มีเก้า คุณพ่อดุ
โอ้ยตาม
ครับ Kaiju Bait ครับ เอาเฮ้ยอย่าเพิ่งบีบแค่บีบ แรงดีครับตัวนี้ Kaiju Bait ปลา ชาร์จอยู่สองที ไตอะไรนะไตนรก <laughs> มากับไตนรกอะไตอ้อน อ้อนเดนดิ โอ้โห ดูผลงานครับ
ครับ
Kaiju Bait
ไต่อ้น
บอกได้เลยว่าเหยื่อตัวนี้ครับต้องติดกล่องไว้เลยนะครับแก้สถานการณ์ได้ทุกสถานการณ์ นะครับกัดเต็มปากเต็มคำ เดี๋ยวขึ้นมาดูก่อน นี่ไอ้หนู อ้าวโหมัน ใสงามมากเดี๋ยวมาชมกันก่อน มาดูผลงานครับ Kaiju Bait ชักจะติดใจแล้วสิครับ รู้สึกว่า ไม่ผิดหวังเลยดู เต็มเต็ม ทะลุตรงไหนข้างแก้ม อยู่หมัด ครับ ไซส์ปลาก็โอเคสวยเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งนะครับ